เหลือแล้ว
เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปดูเป็นกล่องศพเอิมแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ skin ระเบิดแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคน ที่เมื่อวานไม่ได้รีวิวใช่ไหมโตเพราะเราลืม
แต่เราลืม เรายังไม่รู้ว่าจะ ที่เรา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
จะ
สู้อย่างมีสไตล์
ป่ะทุกคนเดี๋ยวเราพาโต้ไปลงวง ไม่ลงวงฟ้าไม่อยากลงลงวงฟ้าได้ไหม เราจะไปลงที่อู่เรือนะคะทุกคน
ถ้าเกิดคนลงอะ
เนี่ยคนลงคนลงไอ้นี่หอนาฬิกา เราก็ไปลงวงฟ้าที่อู่เรือกันนะคะทุกคนเพราะว่ารอบนี้มาแบบว่าบอทไม่หมดเฮ้ยบอทบอทไม่หมดนะทุกคน มาเดี๋ยวไปนี่กันกันต้นจุดจะออกแมปแล้วครับ ไป วงฟ้าเลยครับผม อ้าวตอนนี้มีคนลงวงฟ้าด้วยเหรอโต้ทำไม แล้วก็ออกสิครับ
ที่ข้อร้อย
มันมันเยอะเกินมันสองคนนั่นแหละแต่มันก็น่าจะตึงอะ แล้วก็ลงเขตวีมาสกิไปก่อนแล้วกันเพราะว่าหวั่นนะทุกคน ใครอยากเห็นลงวงฟ้าก็ไปดูคลิปอันนั้นคลิปอะไรนะ อี พี ที่แล้วนะทุกคนที่ลงวงฟ้าที่เคบีมานะทุกคน ถ้าติดว่าแบบเจอบอทหมดก็จะ
อ๋อรีวิวศูนย์
ใช่คลิปรีวิวซีซั่นศูนย์เพิ่งลงไปสดๆเลยนะทุกคน
เจอ
นี่โอเค แล้วเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมาวางกับระบบเฮ้ย
ก็เจอบอท
เดี๋ยวบัดใจเย็น ต้องให้เจ๊ฆ่ามันได้ไหมอะ อยากฆ่ามันอะ
อืมเจ๊ครับมัน แล้วตรงนี้ต้องฆ่าแทนเนี่ย
เอาตัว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 นี้ตัวหัว โอเคครับผมล้มเรียบร้อยครับ ตัวตัวมีตัววิ่งค่ะทุกคน เป้งหัวเรียบร้อยทุกคน นี่แล้วทุกคนก็จะเป็น กล่องศพแฮมเบอร์เกอร์นะคะทุกคนเป็นแบบนี้เลย โดนัทแฮมเบอร์เกอร์นะทุกคนต่อไปก็จะเป็น skin ระเบิดนะ อ่ะให้ดูก่อนว่ามันเป็นแบบนี้อ่ะ แว่นลวดลายก็จะเป็นประมาณนั้นอะ ต่อไปก็จะเป็นตูมแฮมเบอร์เกอร์เลยอย่างนี้นะทุกคน แต่เดี๋ยวไปเน่นก่อน ไปเก็บตาล่าสังหารกัน
ที่นี่ไม่ค่อยมีคนเลย
ไม่เป็นไรเราก็มันลงไปก่อน ต้องทำใจนะที่นี่ไม่ใช่วงฟ้า
พาน้องโดดไป
ฮะ
นะ
พาน้องโดดเขต
ไอ้อันดาโบ
ฮะ
อืม
พาโดดวงเอ้ยเขตบีมา
แต่ไม่ค่อยมีปืน ล่าสุดที่ได้ก็แค่นี่
อะไร
เป่า
โอเค
โตอ่านออกเหรอ
แล้วก็รู้ชื่อมัน เอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา
ก็เป็นคาราเปากับเอเค ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้บอทซ่าไอ้บอทซ่า ไม่ตั้งชื่อใหม่แล้วหลัง
ไป ไป
มีบอทซ่าบอทเทพซ่า
โอเค เดี๋ยวเก็บไอโวก่อนเดี๋ยวนี่กด
โอเคไม่มีการสูตรด้วยตัว
วางกดโอเค อย่าให้ได้เลือดเป็นสองร้อยห้าสิบเพราะว่าเป็นลูกูเอต้านะทุกคน เอาบอทวิ่งมาใส่เลย
อยากเล่นอีเมลไหมล่ะ
บอทวิ่งเข้ามาใส่
ได้ ยา
เจอบอทเทพซ่า
ฮะ
เจอบอทซ่า
เจอบอทเทพซ่า
ไม่กินทิ้งไปไม่ใช้
เดี๋ยวไม่ห่วงเราต้องขับรถไปหา
ไม่เอาเดี๋ยวเจ๊ไปไอ้นี่หากระสุน เดี๋ยวไปหากระสุน
ก็ไปหายา
หากระสุน เอ อาร์ กันเถอะทุกคน เรากับน้องก็แยกกันไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ ไอ้ตรงนี้เหมือนกระเป๋าสามใช่ปะ ใช่ทุกคนกระเป๋าสามจริงๆด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยว ไปซื้อเป็นกระสุน เอ อาร์ สักสามกล่องเพราะว่าตอนนี้มีอยู่สามร้อยเหรียญ หนึ่ง ฮะ
ซื้อ
เอาก็มีกระเป๋ามีอะไรหมดแล้วอะ
เกาะมาสามเลย
ก็สี่ สาม
โต้มีบ้างวะ
เอา
เราไม่ กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวไม่หวั่นด้วย โต้วงแดงโต้
ไม่กลัว
โอ้โหไม่กลัว
โต้ยิงคนตายเลย
บอท
กลัว อืม
โอเค พันยา ท้ายวงต้องไปสู้กับคน
ต้องการเออาร์กับยาอยู่พอดีเลยจะบดเอาไปกัน
ท้ายวงเนี่ยนะทุกคนเราต้องไปสู้กับคนแน่ๆ
บอดคน
เพราะว่ามันมีคนด้วย เดี๋ยวปะ ไปหาเอออะไรนะสโคปไหม ถ้าโคปไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็ดี เพราะตอนนี้เล่นเป็น เอ็ม พี ไฟว์ เอ็กซ์ กับ เอ็ม เอ็ม หกสิบ ธรรมดา แล้วก็มีตัวยิงรถหนูอะ เออ สวย ตอนนี้ให้น้องกระโต้เป็น คนขับรถนะทุกคน โอเค
รับไม่ไหวแล้ว
เราจะระเบิดเหรอ
เปล่า รถมันขึ้นเขาไม่ได้
เหรอ งั้นเจ๊ขอได้ไหม ขอบคุณครับ
ไม่ถึง
ไปทุกคน เราได้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพากระโต้เนี่ยไปเก็บเอดอกกันนะทุกคน ถ้าในนั้นมีปืนดีๆ เราจะได้หยิบมาใช้เลย โต้โต้โต้คนคน
บอก
ร้อยไปถึงแล้ว กอซ่า ออโต้เล่นก็เล่นไป
ได้กระเป๋าสาม
โต้เล่นปะกอซ่า โต้เล่นกอซ่าปะ อืม
ระดับตัวต่อไป
ไป เรามาเล่น ปืนนี้แล้วเล่นปืนอะไร
เรา เราต้องพายเสือเข้าคูเท่าไหร่
อืม ไม่รู้สิ สามแล้วเหรอ
คูเท่าไหร่
หก นี้ไม่น่า
ตัวอะไรเกาะหลังใหม่
ใช่ แต่เจอคนอยู่สองตี้ หนูโดดแบบคู่เว้ย
เราไม่กลัวเลย
ระวังด้วยนะตัวนั้น เราได้เป็นไอ้นี่มาเป็นอะไรนะ กล้องจับความร้อนมาทุกคน ไม่ได้ชอบเล่นเท่าไหร่หรอกกล้อง กล้องจับความร้อนเนี่ย โต๊ะกลางไอ้วัวเล่นทำไมเนี่ย โอ้เอาในลีมาอีก พาทุกคน ตอนนี้เหลือสิบสี่คน
แต่ในนี้การสกาเริ่มไม่ได้
เหลือสิบสี่คน
เพราะสกาเริ่มมันเจาะบ้างเลย
โอเคโอเค เหลือสิบสี่คนก็เท่ากับว่า นี่ไงโต๊ะคน ล่วงเรียบร้อย
ไม่ล้านมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล่วง คนล่วงแล้วหนึ่งนะทุกคน
กาจะคิวสักหน่อย
เอาขอโทษขอโทษ
เอ้ย
เอาแต่นั่นน่ะคนแน่ๆน่ะ ไอ้ที่หนูโดนยิงอ่ะโต๊ะ คนหรือบอท คนหรือบอท
คน
คนเหรอ คิดว่ากับระเบิดกัน ไป อยู่ตรงไหนโต๊ะ
โอ้ย
อยู่อยู่ข้างหลัง
หล่อย
อยู่บนบ้าน เอ้า นี่ไง จะบูไหมเนี่ย ถ้าไม่บูต้องกลับขออภัยได้นะทุกคน ไป จะเล่นได้บูไหม โอ้โห ใช้เป็นลูกูเลต้ามาทุกคนรอบนี้ มันล่วงแน่ๆ โอ้โอ้โดนชาร์จหลัง <laughs> ตายไม่เป็นไรทุกคน ไป
อีกจานนึงได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว โอเค
ก็ได้คนฟีฟาย
ได้ที่แปดแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาอัดคลิป
ตามสายเลย
ใช่ลุงคนยิงหลัง
เดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปใหม่ปะ
ไปเดี๋ยวเราของก่อน โอเค ส่วนเดี๋ยวซีซั่นสูงเออโอเค
มีอะไรเหรอเจ๊เจ๊
โอเค เดี๋ยวซีซั่นสูงซีซั่นหน้าเดี๋ยวเอาไว้มารี